กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการหนี้แผ่นดินครับท่านอาจารย์รุ่งโรจน์ครับ
ครับ
เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่าการชำระหนี้ที่จะสมบูรณ์นะฮะจะต้องมีสามเต็มสี่ตรงสามเต็มเราว่าไปแล้วเต็มสิทธิ์เต็มส่วนเต็มคุณภาพ
ครับ
ต่อไปเราเอาตรงครับ ตรงนี้ตรงแรกคือตรงอะไรครับอาจารย์
สี่ตรง
ครับ
ตรงแรกตรงเจ้าหนี้
ครับ
หมายความว่าเราเป็นลูกหนี้เราก็ต้องชำระหนี้ให้ ตรงเจ้าหนี้ผู้ที่เป็นเจ้าหนี้ที่แท้จริง
ครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าหนี้ที่แท้จริง ผู้ที่เป็นเจ้าหนี้ที่แท้จริงนั้นเนี่ย ก็มีอยู่สองพวกด้วยกัน
ครับ
นะครับแต่จำง่ายๆก็คือเป็นเจ้าหนี้ แท้ๆเลยกับเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้แทนเจ้าหนี้
ครับ
สองกลุ่มนะกลุ่มเขาเป็นเจ้าหนี้แท้เนี่ยไม่ไม่มีปัญหานะ
ครับ เรารู้จักอยู่แล้ว
อืม ในหนึ่งเป็นหนี้ในสอง
ครับ
หนึ่งแสนบาทไปซื้อสินค้าจากในสองหนึ่งแสนบาท ในหนึ่งก็ต้องไปชำระให้ในสอง
ครับ
บริษัทกเป็นหนี้บริษัทขอ ค่าบริการอืมบริก็ต้องชำระหนี้ให้บริษัทขออันนี้ตรงไปตรงมาไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
นะครับ แต่ก็ บางครั้งเนี่ยเขาเข้าใจผิดในกรณีที่เป็นนิติบุคคลนั้นเนี่ย นิติบุคคลที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยเราก็ต้องชำระกับนิติบุคคล
ครับ
แต่เราบางครั้งเนี่ยก็เข้าใจผิดไปชำระหนี้ให้กับผู้ที่มีอำนาจทำการแทนนิติบุคคล
อืม
ยกตัวอย่างเช่นบริษัทก
ครับ
มีในหนึ่งนี่เป็นกรรมการผู้จัดการ ในหนึ่งกรรมการผู้จัดการเนี่ยเป็นผู้ที่มีอำนาจทำการแทนบริษัท
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเป็นผู้ที่มีอำนาจรับชำระหนี้แทนบริษัท
อยู่ในตัวเอง
อ่าเพราะเขา
ครับ
แต่เวลาเราชำระหนี้นี่บริษัทอ่ากนี่เขาเป็นเจ้าหนี้
ครับ
เราเป็นบริษัทขอบริษัทกเขาเป็นเจ้าหนี้ เราต้องชำระให้กับบริษัทก สมมติเขียนเช็ค
ครับ
หรือโอนเงินก็ต้องโอนเข้าบัญชีของบริษัทก
อืมครับ
จะไปชำระให้กับ ในหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจทำการแทนบริษัทกไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็ ตอนที่อาจารย์อยู่ที่ศาลก็มีหลายคดี
ครับ
ที่เขาไปหลอก เขาไปหลอกลูกหนี้
ครับ
ว่าฉันเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทนี่
ครับ
ฉันอ้าวมาดูในกฎหมายดิ ฉันก็เป็นคนที่มีอำนาจรับชำระหนี้ ของบริษัท
ครับ
เพราะนั้นเวลาจ่ายเช็คก็จ่ายในนามของฉันนี่
ครับ
อ่าในในหนึ่งนี่ ไม่ต้องไปชำระบริษัทก เพราะว่าผมเป็นในหนึ่งนี่ผมเป็นผู้ที่มีอำนาจทำการแทนบริษัทกเพราะนั้นชำระผมก็เหมือนกัน
ครับ
ไม่เหมือนนะครับ
ครับ
ถ้าชำระในหนึ่งนี่ถือว่าชำระส่วนบุคคลนะครับ
คือต้องแยกฐานะให้ออกถึงจะเป็นผู้แทนมีอำนาจแทนแต่เขาบางอย่างนี่เขาก็เป็นทำในตามส่วนตัวการชำระหนี้ถ้าเราไม่ระบุว่าเป็นตัวนิติบุคคลเนี่ยกลายเป็นเป็นชำระ
ครับ ส่วนตัวผิดคน
ไปส่วนตัวเลยผิดครับ
ผิดคน และมีหลายบริษัทที่เขาเป็นไม่ใช่บริษัทเป็นห้างหุ้นส่วน
อืมครับ
ห้างหุ้นส่วนนี่ส่วนใหญ่ยิ่งเป็นห้างหุ้นส่วนที่เป็นแบบในครอบครัว
ครับ
พี่น้องอะไรนี่มาเป็นหุ้นส่วนกันแล้วเขาเขาเป็นพี่ชายใหญ่
ครับ
เขาเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ เขามีสิทธิ์ที่ รับชำระหนี้ในนามของหุ้นส่วนนะครับ
ครับ
อืม แต่ ตัวเขาแยกออกจากไอ้นิติบุคคลนะครับ
ครับ
เพราะนั้นเราอย่าไปชำระหนี้ให้พี่ชายนะครับ
ครับ
เขาก็บอกอยู่เสมอชำระผมก็เหมือนกันห้างหุ้นส่วนนี่เป็นของผม
ครับ
เพราะนั้นชำระผมก็เหมือนกันไม่เหมือนนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขายืนยันอย่างนั้นเราก็ชำระในนามห้างหุ้นส่วน เขาก็สลักหลังให้ตัวเขาเองได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราอย่าไปหลงกลเขานะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือชำระกับเจ้าหนี้โดยตรง
ครับ
แต่ในกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือกลุ่มที่มีผู้ที่มีอำนาจรับชำระหนี้
ครับ
ซึ่งกลุ่มกลุ่มนี้นี่ยังเป็นสองพวกนะครับ พวกที่มีอำนาจตามกฎหมาย กับพวกที่มีอำนาจในฐานะตัวแทน
ครับ
พวกมีอำนาจตามกฎหมายนี่เป็นบุคคลธรรมดาอาจารย์จะพูดสั้นๆนะครับอย่างเช่นผู้เยาว์ผู้แทนโดยชอบธรรมก็รับชำระหนี้แทนผู้เยาว์ได้
ครับ
ผู้อนุบาลรับชำระหนี้แทนผู้บุคคลไร้ความสามารถอืม เป็นต้นนะครับ
ครับ
ก็ก็สามารถทำได้ แต่ส่วนใหญ่ที่ที่เป็นหนี้กันนี่ส่วนใหญ่จะเป็นหนี้ของนิติบุคคล
ครับ
เมื่อนิติบุคคลเนี่ยเขาจะมีตัวแทน ตัวแทนที่มีอำนาจรับชำระหนี้แทนนิติบุคคลไม่ใช่ผู้แทนนะผู้แทนนั้นเป็นไปโดยกฎหมายนะ
ครับ
ตัวแทนที่มีมีมากที่สุดก็คือตัวแทนโดยหน้าที่การงาน
ครับ
เขามีหน้าที่การงานที่ เช่นรับชำระหนี้
ครับ
เขาเป็นอยู่ฝ่ายการเงิน
ครับ
ตามใบบอกลักษณะงานตาม job description บอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่การเงินมีสิทธิ์รับเงินแทนบริษัท เพราะนั้นบริษัทกเป็นหนี้บริษัทขอล้านหนึ่ง
ครับ
บริษัทกเขาก็เอาเงินหนึ่งล้านไปชำระให้นางสาวแดง ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของบริษัทขอ
ครับ
รับไว้ กรณีนี้ถือว่าเป็นการชำระหนี้ที่ถูกต้องแล้วนะครับ
ครับ
อืมเพราะว่าชำระกับตัวแทนโดยหน้าที่การงาน
ครับซึ่งตรงนี้เราอาจจะไม่ต้องเห็นหนังสือมอบอำนาจหรืออะไรคือประชาชนในมุมของคนที่จะมาชำระหนี้เนี่ยเพียงแต่ดูลักษณะ
ดูดูแผนกดูแผนกอ่า
เข้าไปใน ดูแผนกเข้าไปชำระหนี้ในสถานที่กระทำการของตัวเจ้าหนี้เนี่ย
อืมครับ
ที่เป็นนิติบุคคลเนี่ย
ครับ
เห็นมีโต๊ะมีอะไรมีเขียนว่าเจ้าหน้าที่การเงินนี่เราชำระไม่ถือว่าไม่ถือว่าชอบแล้ว
ชอบแล้วอย่างเช่นอาอาจารย์เป็นหนี้ธนาคาร
ครับ ครับ
อาจารย์เป็นหนี้ธนาคาร อาจารย์ก็คงไม่จำเป็นต้องไปชำระให้ประธานกรรมการ ของธนาคารนะครับ
ครับ
อาจารย์ก็ไปชำระแก่เคาน์เตอร์ที่หน้าหน้า ที่ที่ทำการธนาคารเนี่ยเขาก็มารับชำระหนี้มีใบเสร็จมีหลักฐานออกให้อาจารย์นี่ก็ใช้ได้แล้ว
ครับ ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแทนโดยหน้าที่การงานเยอะที่สุด
ครับ
ตัวแทนอย่างที่สองก็คือเขาไม่ได้มีอำนาจหน้าที่การงานโดยตรง
ครับ
ก็แต่ได้รับอำนาจจากตัวการมาก็คือใบมอบอำนาจ
อืมครับ
อืม ถ้าถ้าบริษัทอยากจะแต่งตั้งให้เขา คนที่ไม่มีไม่ได้มีเป็นตัวแทนโดยหน้าที่การงานไปทำอะไรแทนเขาก็ทำหนังสือมอบอำนาจ
ครับ อย่างที่เราคุยในในตอนแรกที่มีธุรกิจทวงถามหนี้เนี่ย
ครับ
ที่ต้องไปจดทะเบียนเนี่ยพวกนี้จะต้องมีหนังสือมอบอำนาจ
มอบอำนาจอืม
ครับก็จะเป็นตัวแทนไปไปรับชำระหนี้ลูกหนี้สามารถชำระหนี้ให้กับบุคคลที่มีหนังสือมอบอำนาจเนี่ยก็ถือว่าสมบูรณ์
ถือว่าสมบูรณ์
ครับ
ถือว่าสมบูรณ์นะครับ หรือในทางกฎหมายเนี่ย เขาบอกคนที่ถือใบเสร็จ ถือใบเสร็จอันแท้จริงของเจ้าหนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้นะครับ ในในหลายหลายบริษัทนะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดตามเร่งรัดหนี้สิน
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป แล้วก็เอาใบเสร็จไปเรียกเก็บเงิน อืม
อืม
เขามีใบเสร็จที่แท้จริงของเจ้าหนี้
ครับ
มาแสดงลูกหนี้ก็ชำระหนี้กับผู้ที่ถือใบเสร็จอันแท้จริงของเจ้าหนี้นั้นเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าได้ชำระหนี้ให้เจ้าหนี้โดยชอบแล้วเหมือนกัน
อันนี้เราพูดกันในมุมที่ว่าลูกหนี้ชำระหนี้ยังไงจะชอบแต่ส่วนคนที่มาเก็บเงินจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างเป็นตอนที่หนึ่งเราคุยไปแล้วก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจอะไรอันนี้เป็นเรื่องของตัวฝ่ายเจ้าหนี้
ถูกต้องครับ
ว่ากันไปตามกฎหมายพระราชบัญญัติทวงหนี้ที่เราคุยกันไปแล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ตรงเจ้าหนี้
อ่าเราตรงเจ้าหนี้อีกนิดหนึ่ง
ครับ
อันนี้มีตัวแทนตรงนี้เนี่ยเป็นตัวแทนเชิดเนี่ยนะ
ครับ
มีน้อย มีน้อยตัวแทนเชิดนะ
ครับ
ก็คือคนที่ไม่ได้เป็นตัวแทนนะครับ
ครับ
แต่ไปทำแทนตัวการ แล้วตัวการรู้แล้วก็ไม่ทักท้วง
อืม
อย่างนี้เนี่ยในกฎหมายก็ถือว่าเป็นตัวแทนเชิด
ครับ
ตัวการจะมาปฏิเสธไม่ได้นะครับ
ครับ
ฝ่ายจัดซื้อมีหน้าที่ซื้อของแต่ฝ่ายธุรการเนี่ยมามาซื้อตัวการก็ไม่ว่าอะไรพอเขามาเก็บเงินบอกไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่ได้ฉัน ฉันไม่ได้คนนี้ไม่มีอำนาจ
ครับ
นี่ตัวตัวแทนเชิดครับ
ครับ
อืม
อืมอันนี้ตรงเจ้าหนี้แล้ว
ตรงเจ้าหนี้อย่างเดียว
ตรงที่หนึ่ง
ตรงที่หนึ่ง
มีมีสี่ตรงใช่ไหมตรงที่สองครับอาจารย์
อ่ามีสิ่งตรง ตรงที่สองตรงตกลง ตรงตกลงก็หมายความว่าตกลงอย่างไรต
ครั้บ
องชำระหนี้อย่างนั้น
อือฮึ
เราตกลงซื้อรถยนต์คันไหนก็ต้องส่งมอบรถยนต์คันนั้น
ครับ อืม
ตกลงซื้อที่ดินแปลงไหนก็ต้อง โอนที่ดินแปลงนั้น
ครับ
ตกลงซื้ออ่าสินค้าชนิดไหน ก็ต้องส่งมอบสินค้าชนิดนั้น
ครับ
ตกลงให้บริการแบบไหนก็ต้องให้บริการอย่างนั้นนะถ้าเราบอกนวดไม่ใช่นวดฝ่าเท้านะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่นวดหัวนะ
ครับ
อ่าฉันให้นวดฝ่าเท้านะแต่ว่าไปนวดฝ่าเท้าคนอื่นแล้วมันนวดหัวฉันนี่ฉันไม่เอานะอันนี้ไม่ตรงตกลง
ครับครับ
อ่าเป็นต้นนะครับ
ครับอันนี้ก็ตกลงนี้เราก็ดูกันในสัญญา
ดูในสัญญา
ครับว่าสัญญาตกลงกันยังไงต้องปฏิบัติตามนั้นแต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยคู่สัญญาเข้ามาตกลงอะไรแก้ไขอะไรได้ป่ะครับอาจารย์
ต้องปฏิบัติ ได้สัญญาย่อมแก้ไขได้
ครับ ครับ
แต่สัญญาการแก้ไขนั้นเนี่ยมันจะไปแก้ไขฝ่ายเดียวไม่ได้
อืม
อืม
ครับ
จะต้องสองฝ่ายตกลงกัน
ครับ
สองฝ่ายตกลงกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเปลี่ยนนะ
ครับ
อ่าไม่เอาแล้วตอนนี้ปวดหัวเหลือเกิน
ครับ
อืมงานเยอะว่าความอยู่ทุกวันเลย
ครับ
ปวดหัว นวดหัวดีกว่า
ครับ
อ่าไม่เอาแล้วนวดฝ่าเท้าไม่เอาอันนี้ตกลงเปลี่ยนได้นะครับ
ตกลงเปลี่ยนได้ครับครับอาจารย์ครับตรงตกลงนี้ก็ง่ายๆครับ
อืมอืม อืม
ตรงที่สามครับอาจารย์
ตรงเวลา
ตรง ครับ
ตรงนี้เยอะ
ครับ
อ่าต้องพูดยาวนิดหนึ่งนะครับตรงเวลาเนี่ยก็คือลูกหนี้จะต้องชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ตรงเวลาตรงกำหนดเวลาเขาเรียกตรงไอ้ไอ้หนี้ถึงกำหนด
ครับ ครับ
ลูกหนี้จะต้องชำระหนี้ให้เจ้าหนี้เมื่อหนี้ถึงกำหนด คนก็ถามมาแล้วหนี้มันถึงกำหนดเมื่อไหร่
ครับ
หนี้มันจะถึงกำหนดก็ อืมอ่าเมื่อถ้าเป็นเป็นหนี้ที่ไม่มีกำหนดเวลา
ยืมเงินกัน
ได
ผมยืมเงินอาจารย์แล้วไม่ได้บอกว่าจะใช้เมื่อไหร่
้ ใช้ทันที
อย่างนี้
หรือว่าซื้อซื้อของจะซื้อของ
ครับ ครับ
ไปซื้อของในตลาด ไปซื้อของในห้างสรรพสินค้า
ครับ
ไม่ได้ตกลงว่าจะชำระหนี้กันเมื่อไหร่
ครับ
อันนี้ถือว่าหนี้ไม่มีกำหนดเวลานะครับ
ครับ
หนี้ไม่มีกำหนดเวลาต้องชำระทันที
ครับ
เขาเรียกว่ายื่นหมูยื่นแมว อาจารย์ไปซื้อหมู อาจารย์ไปซื้อผัก ในในตลาดสด
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวติดไว้ก่อนนะ
ครับ
อืม นี่นี่นี่เดี๋ยวอ่าอีกอาทิตย์หน้า ถึงจะมีเงินเดือนถึงจะออกอาทิตย์หน้าค่อยมาจ่ายนะ อืมถ้าถ้าคนขายเขาไม่ไม่ไม่ตกลงนะ ของก็ยังไม่ต้องเอาไปนะครับอืมอันนี้หนี้ที่ไม่มีกำหนดเวลาก็ต้องชำระทันทีอืมจะมาบอกว่า
ครับ การ ครับ
มาอืมกำหนดจ่ายเมื่อนี้เมื่อนั้นไม่ได้ครับ
ครับการชำระทันทีเนี่ยอย่างเช่นผมยืมเงินอาจารย์เนี่ยผมยืมหนึ่งพันบาท
ครับ
แล้วอาจารย์ก็ยืมไม่ได้ตกลงอะไรกันเลยว่าจะคืนกันเมื่อไหร่เนี่ยครับอาจารย์
อืม
อย่างนี้อย่างนี้บอกว่าอาจารย์บอกว่าชำระทันทีเนี่ย
ก็
มันมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นผมต้องเอาเงินไปใช้ก่อนใช่ไหมผมจะต้องมีเกิดหน้าที่ชำระเมื่ออาจารย์ต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่าครับอาจารย์
ถูก เฉพาะเรื่องกู้เนี่ย
ครับ
เรื่องกู้เนี่ยมันมันลักษณะของการกู้เนี่ยก็คือผู้กู้เนี่ยเขาเขาร้อนเงิน เขาไม่มีเงินเขาต้องการเงินไปใช้แล้วก็เสียดอกเบี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นลักษณะมันก็ไม่ใช่ทันทียื่นหมูยื่นแมว
ครับ
ถ้ายื่นหมูยื่นแมวมันก็ไม่ใช่กู้ครับ
ครับ
อ่าแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ถ้าเป็นซื้อขายเป็นสัญญาอะไรอย่างอื่น
อันนั้นทั่วๆไป ครับ
แต่สัญญากู้ที่ไม่มีกำหนดเวลานั้นเนี่ย อ่าก็ก็หมายถึงว่าเจ้าหนี้เขาก็จะทวงคืนเมื่อไหร่ก็ได้นะเขาอาจจะใช้ไม่นานนะเขาก็ทวงคืนได้นะ
ครับ ครับ
อ่าอันนั้นอันนั้นแต่ว่าไม่ใช่บอกให้เดี๋ยวนั้นก็ต้องอาคืนเดี๋ยวนั้นนั่นมันก็ไม่ใช่กู้แล้ว
ครับ ครับ
มันก็ไม่ใช่กู้แล้วนะครับ
แต่อันนี้เป็นถือว่าเป็นหนี้ที่ไม่ไม่มีกำหนดระยะเวลาเหมือนกันแล้วก็ถึงกำหนดชำระโดยพลันแต่ต้องมีการทวงก่อน
อ่าถ้าถ้าจะผิดนัด
ใช่ถึงจะถือว่าเดือ
อ่านั่นนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ถ้าจะทวงถามนั่นผิดนัดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับอาจารย์ครับอย่างนั้นเดี๋ยว
ครับ
ประเด็นนี้คุยกันนานนะครับเดี๋ยวเรามาต่อช่วงหน้าดีกว่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาพบกันต่อในช่วงสุดท้ายครับพักกันสักครู่ครับ
ครับ